สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูปั๊มน้ำออโต้ที่ผมดัดแปลงขึ้นมาเองจากปั๊ม ดี ซี ธรรมดาให้กลายเป็นปั๊มออโต้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเพิ่มตรงไหนแล้วก็ทำอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนี่นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำหรือว่าถังน้ำนะครับที่ผมเก็บน้ำไว้เพื่อใช้นะครับปั๊มมาจากบ่อบาดาลนะครับโดยการจะใช้แผงโซลาร์เซลล์กับปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์นะครับปั๊มขึ้นมาเก็บไว้ในถังนี้นะครับจากนั้นผมก็จะใช้ปั๊มอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อจ่ายน้ำให้ระบบประปาหรือว่าระบบน้ำใช้ในบ้านของผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับตรงนี้ก็คือบ่อบาดาลนะครับที่ผมปั๊มน้ำไปปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์หย่อนลงไปข้างล่างนี้นะครับผมใช้แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวนะครับแต่ว่าผมเรียงไว้เพื่อชาร์จแบตสำหรับใช้ในบ้านนะครับเวลาจะใช้ก็ต่อแค่แผงเดียวแล้วก็ลากสายยางไปที่แท้งนั้นนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้วางท่อน้ำนะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้ใช้ในถังนู้นนะครับ ก็สูบไปใช้ตรงนั้นนะครับก็เลยต่อสายยางเอานะครับเพื่อนๆครับก่อนที่จะไปดูปั๊มนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับตัวก๊อกที่ผมใช้นะครับตัวนี้ผมก็จะสามารถเปิดน้ำใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆน้ำก็จะออกมาจากถังนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ยินเสียงปั๊มทำงานนะครับเวลาผมเปิดก๊อก นี่นะครับก็ใช้ได้เลยน้ำก็จะไปจากถังนี้นะครับตอนนี้ก็ยุบไปครึ่งหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปดูปั๊มแล้วก็แนวทางการติดตั้งอุปกรณ์เสริมให้กับตัวปั๊มกันนะครับครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ตรงบริเวณที่ผมติดตั้งปั๊มนะครับกับแท้งน้ำนะครับซึ่งจะอยู่ใต้ถุนบ้านนอร์ดิกที่ผมสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปั๊มที่ผมใช้เป็นปั๊มแบบไหนแล้วก็ผมทำการใส่อุปกรณ์เสริมอะไรเพื่อทำให้ปั๊ม ดี ซี ธรรมดานะครับกลายเป็นปั๊มออโต้นะครับผมเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับนี่นะครับเพื่อนๆตัวปั๊มก็จะเป็นปั๊มหอยโข่งหรือเป็นปั๊ม ดี ซี นะครับผมเป็นโซล่าปั๊มนี่นะครับเพื่อนๆสเปคก็ตามนี้นะครับเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเพื่อนๆตัวนี้สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสิบ แอมป์ นะครับท่อน้ำเข้านะครับกับน้ำออกก็หนึ่งนิ้วนะครับแต่ผมเข้าหนึ่งนิ้วนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ผมทำท่อเข้ามาหนึ่งนิ้วนะครับออกมาหนึ่งนิ้วแต่ว่ามาลดเหลือสี่หุนนะครับเพื่อติดตั้งตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือสปริง check valve นะครับผมเพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนเข้าหาปั๊มนะครับเพราะว่าตัวปั๊มเองนะครับเขาจะไม่มี check valve นะครับเป็นปั๊มธรรมดาตัวนี้เป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับมอเตอร์แปลงถ่านนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ปั๊มมอเตอร์ brushless นะครับเป็นมอเตอร์ธรรมดามอเตอร์แปลงถ่านธรรมดาเลยนะครับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับอุปกรณ์สำคัญเลยนะครับที่ทำให้ปั๊มของผมกลายเป็นปั๊มออโต้นะครับก็คือนี่นะครับผม auto switch หรือว่าสวิตช์แรงดันนะครับที่เขาติดตั้งกับปั๊มอัตโนมัติหรือปั๊มออโต้ทั่วไปเลยนะครับเป็นของปั๊ม เอ ซี นะครับแต่ว่าผมเอามาใช้กับ ดี ซี นะครับเพื่อทำการ DIY หรือดัดแปลงให้กลายเป็นปั๊มออโต้นะครับวิธีติดตั้งนะครับเพื่อนๆก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับก็เพียงแค่นะครับดูนี่นะครับ น้ำออกใช่ไหมครับเพื่อนๆมาผมก็จะติดตั้งตัวสปริง check valve เช็ควาล์วน้ำนะครับ เพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนเวลาปั๊มเข้าไปนะครับ เวลาเราปิดก๊อกใช่ไหมครับเพื่อนๆ ในระบบท่อตรงนี้จะมีแรงดัน นะครับ เมื่อแรงดันกลับมานะครับ จะไม่ย้อนเข้าปั๊ม เพราะว่ามีตัวเช็ควาล์วตัวนี้อยู่นะครับ เมื่อแรงดันได้ที่นะครับ ตรงนี้ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ออโต้หรือว่าสวิตช์แรงดันตัวนี้ก็จะตัดการทำงานนะครับ ตัวนี้ผมจับได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าเป็นไฟบ้านเพื่อนๆอย่าจับนะครับ อันตราย ถ้าเป็นไฟ เอ ซี นะครับ ห้ามนะครับ ห้ามจับสัมผัสแบบนี้ ตัวนี้นะครับ ผมก็เอามาต่อใส่กับขั้วบวกนะครับ เพื่อนๆ สายบวกนั่นเองนะครับผม สายบวกของปั๊ม เพื่อตัดวงจร เวลาเราปิดก๊อกน้ำก็จะเกิดแรงดัน พอเกิดแรงดันก็จะมาดันตัวสวิตช์นี้ ตัดวงจรไม่ให้ปั๊มทำงาน แต่เมื่อเวลาเราเปิดก๊อกน้ำนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสังเกตดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดก๊อกน้ำให้ดู เห็นไหมครับเพื่อนๆ เปิดสุดๆเลย เห็นไหมครับว่า ตัวสปริงนี้จะดันเพื่อให้ต่อวงจรนะครับ ปั๊มก็จะทำงานเสียงดังแบบนี้ เวลาเราปิดก๊อกนะครับ ปิดก๊อกปุ๊บนะครับ ปั๊มก็จะปั๊มอัดแรงดันน้ำเข้ามา เมื่อมีแรงดัน น้ำไม่สามารถไปไหนได้ เขาก็จะดัน ตัว สปริงนี้ขึ้นมานะครับทำให้หน้าสัมผัสหรือหน้า contact ของสวิตช์แยกออกจากกัน แล้วก็ปั๊มก็จะหยุดทำงานแบบนี้นะครับ นี่คือหลักการง่ายๆของการทำปั๊มอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆ ซึ่งบางคนนะครับ ผมเห็นเขาก็ทำเป็นถังแรงดันนะครับ แต่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมเน้นง่ายนะครับ แล้วก็ประหยัดคือเราไม่ต้องทำถังขึ้นมานะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ สามารถให้ผมสามารถใช้น้ำในถังนี้ได้เรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคแล้วก็หลักการที่ผมใช้ในการทำปั๊มน้ำธรรมดาให้เป็นปั๊มออโต้นะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆพอจะเข้าใจระบบแล้วก็หลักการทำงานของตัวออโต้สวิตช์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับเพื่อนๆสำหรับบ้านเพื่อนๆที่มีปั๊มธรรมดา แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นปั๊มออโต้นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูสำหรับตัวนี้สวิตช์นี่นะครับก็สามารถใช้ได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับเพราะว่าตามหลักแล้วก็คือของไฟบ้านไฟ เอ ซี นะครับแต่ผมนำมาใช้กับระบบ ดี ซี ก็สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้กับไฟบ้านนะครับก็ต่อเข้าตรงสายลายนะครับหรือภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือเส้นที่มีไฟเราเอาไขควงเช็คไฟไปเช็คแล้วมีไฟมานั่นแหละครับเส้นนั้นเราก็เอาไปตัดวงจรตรงเส้นนั้น นะครับแล้วก็ต่อเข้าปั๊มประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆสนใจเจ้าตัวออโต้สวิตช์ตัวนี้นะครับผมหรือว่าสวิตช์แรงดัน ผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้คลิปหน้านั้นผมจะพาเพื่อนๆมาดูหรือว่าทำอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ